สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ครับ
แค่นั้นแหละ
เสกสรรทับทองต่อ 2-1 ครับ เจอกันในเหลี่ยมป๊อกเดียวครับ ฝั่งสองคนผ้าโพกหัวนี่ก็คือเจ้าปองครับส่วน เบอร์ 9นี่ก็เป็นเจ้าเพชรครับ จากทีมงาน ชลบุรีครับ แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ
ไปหาซีร่องมาหน่อย
0-0ครับเสกสรรทับทองได้เสิร์ฟก่อน เสกสรรเสิร์ฟโป่งหลังมาครับเพชรมงยอดโอ้โห เสกสรรไม่ทันครับ
กีฬาพร้อมต้น0-0
0-0ปองเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่งครับ
สวัสดีคุณแจ็คฤทธิเดชครับ เสกยาวมาเสกสรรหยอดครับเพชรยังทันครับเสกสรรหยอดอีกทีเพชรยังทันเสกสรรมงหยอดไม่ข้ามครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมถนัดของเจ้าปองกับเจ้าเพชรนะครับ
0-0
0-0ปองเสิร์ฟไล่ซ้าย โอ้โหลูกนี้เสกสรรแปรไล่ขวาได้ดีครับ
ไปมา
ตอนนี้เสกสรรเป็นต่ออยู่นิดหน่อยครับ
พร้อมต้น0-0
0-0ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เสกเสิร์ฟโป่งหลังมาครับเพชรมงยอดเสกยังทันครับเพชรโอ้โหเปิดช่องว่างอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ 0-0ปองเสิร์ฟครับ เสกสรรแปรลูกออกครับแต้มแรกตกเป็นของเจ้าปองกับเจ้าเพชรครับ1-0ปองเสิร์ฟยอด เสกแปรขวามาเปิดช่องว่างครับยังอยู่ เสกสรรยอด ปองยังทันครับหลังเท้ายังอยู่ โอ้โหลูกออกครับ
2-0
2-0ลูกนี้ปองแปรไม่ข้ามครับ สวัสดีคุณลพีพัฒน์ครับสวัสดีคุณสายันทวีศักดิ์ ต่อ2ครับ
0-2
เสกสรรทับทองเสิร์ฟโป่งหลังมา ปองมงหลังคืนครับเสกมงหลังคืนเอา พลิกเน็ตครับเสกสรรยังอยู่ ครับโอ้โหเหลี่ยมปองดีมากครับ สนามอยู่ที่เครือสาพัฒน์จังหวัดชลบุรีนะครับ สวัสดีคุณธงชัยครับ 2-0บองเสิร์ฟหยอดครับ ยังอยู่เสกสรรมงมาปองหยอด เสกยังทันครับ โอ้ลูกนี้จะปองมงออกไปไกลเลยครับ เสกสรรเสิร์ฟโป่งหลัง ปองมงหลังไปคืนครับ เพชรมงยอดเสกแปรหลัง
ได้แต้ม
ลูกออกครับ เสกสรรไล่มาเป็น1-2ครับ
ต่อสอง
แชร์แล้วครับขอบคุณมากมากครับพายุแรงจัดครับ เสกสรรแปรมาเพชรยอดเสกแปรขวา ปองมงหลังเสกมงคืนครับ โอ้โหลูกนี้เสกสรรมงหลังได้สุดจริงๆครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่2เท่าครับ
สอง
ตอนนี้แต้มอยู่ที่2เท่าครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟโป่งหลัง อย่างนี้ไม่เหลือครับ จังหวะเจ้าปองโมงมาสั้นแบบนี้ครับดูครับหมีขาวสั่งน้ำแล้วครับ หมีขาวสั่งน้ำ3 ขวดครับ คอน่าจะแห้งครับหมีขาวครับ
นักกีฬาพร้อม แต้ม 3-2
2-1 เหลี่ยม3ล้อใช่ครับผม บอลน้อยเตะเหลี่ยมหลังเท้ากับเจ้าบอมนะครับ โอ้อย่างนี้ ไม่เหลือครับ
ได้แต้ม
จังหวะเจ้าปองมงลูกมันใกล้เน็ตครับเสกสรรได้มงจ่อๆครับ
4-2
4-2เสกสรรเสิร์ฟ ปองมง เสกแปรมาปองมงยอดเสกสรรโป่งหลัง ตอนนี้เหมือนเสกสรรจะเจาะปองคนเดียวแล้วครับ เจาะเจ้าปองคนเดียวแล้วครับ โอ้โหไปหาเจ้าเพชรนี่เจ้าเพชรหวังผลได้เหมือนกันครับ
2-4
2-4ปองเสิร์ฟครับ โอ้โหลูกนี้ปองเสิร์ฟกินเสกสรรครับ จังหวะเสิร์ฟหยอดดีแบบนี้สวนลูกเดียวค่อนข้างยากครับ
3-4
3-4เสกสรรแปรยาวปองแปรยาวไปคืน เสกสรรหยอดครับ ลูกนี้เจ้าเพชรแปรออกหลังไปครับ
เปลี่ยนเซิร์ฟ 4-3
4-3ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ หยอดลูก
ก็ออก
ออกครับ รางวัลกันอยู่ที่ 20,000 ครับขานอกก็เยอะพอสมควรครับ
แต้ม 3-4
เสกสรรแปรเพชรมงยอดได้ดีครับ
ได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้เสกสรรเกือบล้มครับ ดูตอนนี้เจ้าเพชรนี้มง เรียกว่าจังหวะหยอดเป็นหยอดครับสุดจริงๆครับ
4-4
4 เท่าครับปองหยอด เสกแปรไม่ข้ามครับ 5-4เสกแปรหลังมา ปองยังโมงไปหลังได้ครับโอ้โหลูกออกครับ
4-5
4-5ครับเสกสรรเสิร์ฟโมงหลังปองครับ เพชรโมงไปหลังคือเสกหยอดครับเพชรแปรไปหลังได้ครับ โอ้โหจังหวะโมงสั้นของเจ้าเพชรนี้ทำได้ดีครับ
นักกีฬาพร้อม
ไว้หนุ่มกลางชัดเจนสวัสดีขนมจีนเปล่าครับ เสกโมงมา ตอนนี้เหมือนเสกเจาะเจ้าปองคนเดียวแล้วครับเจาะปองเหมือนเดิม ใส่ปองเหมือนเดิม ปองหยอดดีครับโอ้ เพชรสูงยาวกินยากใช่ครับผม
นักกีฬาพร้อมแต้ม6-4
6-4ครับปองเสิร์ฟหยอด เสกแปรหลัง ยังอยู่ครับโอ้โหลูกนี้น่าจะออกครับเจ้าปองรับครับ ทั้งสนามบอกว่าออกครับเจ้าปองไม่เชื่อครับเชื่อตัวเองครับ รับลูกนี้เจ้าปองถึงก็โดนขานอกด่าเลยครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม4-6
4-6เสกสรรเสิร์ฟ ปองแปรไปเสกแปรยาวปองแปรยาว เสกเจาะเจ้าปองแล้วครับ ปองหยอด เพชรเอาเพชรเพิ่งได้โดนตะกร้อครับ ปองยาว เสกเจาะลูกออกครับ ไม่ใช่งานง่ายของเสกสรรแล้วครับตอนนี้ครับ พรุ่งนี้คนไทยไปเตะที่เราแอดไปไหมคงไม่ได้ไปครับผม
นักกีฬาพร้อม นักกีฬาพร้อมเริ่ม6-4
6-4ปองเสิร์ฟหยอดครับเสกยาวหลัง ปองยาวไปคืนครับเสก โบงหาเพชรแล้วครับเพชรเจาะแล้วครับโอ้โห จังหวะหาเจ้าเพชรนี้เจ้าเพชรหวังผลได้ทุกลูกครับ เหลี่ยมดีจริงๆครับ ใส่เสื้อกีฬาลายคิตตี้ครับน่ารักเชียวครับเจ้าเพชรครับ
ใคร ก็ลุกแล้วบอกเรียกได้นะครับ ไม่ใช่ผมกลางการทีละ3 นะครับ
ฝั่งทางเจ้าปองแล้วก็เจ้าเพชรขึ้นนำอยู่ที่7-4
นักกีฬาพร้อม7-4
ปองเสิร์ฟยอด ลูก ลงครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ สวัสดีคุณหน่องเกียงศักดิ์ด้วยครับผม
นักกีฬาพร้อม
บอลน้อยมาแล้วครับผม
นักกีฬาพร้อมตั้ง8-4
8-4ปองเสิร์ฟ เสกยังอยู่ครับโอ้โหลูกนี้เจ้าเพชรถอยไม่ทันครับ
นักกีฬาพร้อมตั้ง4-8
4-8เสกสรรเสิร์ฟ ปองยิงยาวครับโอ้เสกสรรถอยไม่ทันครับ จังหวะเจ้าปองสวนลูกนี้ลูกเดินทางค่อนข้างเร็วครับ สวัสดีคุณธนพัฒน์ครับสวัสดีคุณอนุวัฒน์
นักกีฬาพร้อมตั้ง8-4
8-4ปองเสิร์ฟหยอดอีกทีเสกสรรยิงยาวเพชรยิงยาวเสกหยอดครับเพชรยังทัน หยอดเจ้าปองปองดักอยู่แล้วครับเสกยิงยาวมาปองหยอด ปองยาวไปอีกเสกหยอด เสกยังอยู่ครับโอ้โหตอนนี้เสกสรรเหงื่อท่วมแล้วครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าปองถึงกระดิ้นเลยครับจังหวะลูกพลิกเน็ตครับ ใช่ครับผมวันนี้บอมเตะสองเหลี่ยมครับ
ผมเล่นเดือดซ้ายหน่อยครับผม
สวัสดีคุณสุขสันติครับผม
เท่ๆผมเล่นเดือดซ้ายหน่อย
โอ้ตอนนี้เสกสรรถึงกระเป๋าปากแล้วครับ ใช้กำลังค่อนข้างเยอะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวครับแล้วต่อ 2-1 ด้วยครับ
นักกีฬาพร้อมตั้ง4-8
4-8เสกสรรเสิร์ฟ ปองไปไหน เสกหยอดปองครับปองหยอดเสกยาวมาปองหยอดลูกออกครับ
ได้แต้ม
เหมือนเสกสรรจะรู้แล้วครับไปหาเจ้าเพชรไม่ได้ครับ จังหวะเจ้าเพชรได้โตนี้หวังผลได้ทุกลูกครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม5-8
5-8เสกสรรเสิร์ฟ ปองสวน เสกยอดครับเพชรแปรหลังเสกยอดหลังมา ปองสวนหลัง ลู
ตะกร้อออก
กออกครับ กรรมการสองคนบอกออกครับนักกีฬาห้ามเถียงครับ ทางเสกสรรเบิ้งเสกสรรยุกไกลลูกออกลูกลง เสกสรรก็สิบอกว่าออกคือเรา
นักกีฬาพร้อมแต้ม6-8
เสกโป่งหลังมาปองสวน เสกยอดโอ้โหลูกออกไปเยอะครับ โอ้โหตอนนี้เหงื่อเต็มหน้าเต็มตัวเสกสรรแล้วครับ มองจากตรงนี้นี่เหงื่อท่วมขาแล้วครับเหงื่อเปียกขาไปหมดแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม8-6
8-6ปองเสิร์ฟยอด ยังทันครับ โอ้โห ตอนนี้เรียกว่าเจ้าปองเสิร์ฟได้ดีครับ ทำให้เสกสรรเซลูกแรกได้ครับ พรุ่งนี้มีแข่งที่สนามไทยประกันครับสนามพม่าครับผม
นักกีฬาพร้อมแต้ม9-6
9-6ครับปองเสิร์ฟ เสกยังอยู่ครับเพชรยังได้ ปองมงยาวไปเสกโดนได้จะเหลือแล้วครับอย่างนี้ครับ จังหวะโมงมาสั้นๆแบบนี้ไม่เหลือครับ ว่าน่าพลิกแล้วเนาะเกมนี้เนาะ กำลังไปหลายเลย 2-1 แล้วฮะ
นักกีฬาพร้อมแต้ม10-6
10-6ครับ ปองเสิร์ฟยอดอีกที เพชรมงยาว โอ้โห ดูครับจังหวะมงของเจ้าเพชรครับหวังผลได้ทุกลูกครับ
เขาจะลุ่มเขาเขาต้องเก่งเนี่ย
เลียมลุม
เตรียมลุ่ม เขาต้องพลิกเนี่ยเขาจะลุ่มเขาอ่ะ
ครับในช่วงของทีมได้นะครับตอนนี้
ปองสายลุม พรุ่งนี้สนามไทยประกันมีคู่ใหญ่ไหมครับ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถบอกได้ครับผมไม่มั่นใจว่านักกีฬาให้ผมไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ
แต้ม11-6
11-6 ครับ ปองเสิร์ฟ ลูกออกครับ
ก็ออก
เสือผ้าไปใส่เลยเสือผ้าไปนั่งอยู่ข้างสนามแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม6-11
6-11เสกสรรเสิร์ฟ เพชรมงไปสั้นแล้วครับ ยังอยู่ครับ โอ้โหดูเหมือนขาเสกสรรเริ่มอ่อนแล้วครับ จังหวะแปรตะกร้อเริ่มไม่เต็มเท้าแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม11-6
11-6ปองเสิร์ฟไล่ซ้ายเสกสรรยังอยู่ เสกสรรหยอดครับปองยังทันครับ เสกสรรมงยาวไป ลูกนี้เจ้าเพชรไม่อยู่ครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม6-11
6-11เสกสรรโป่งหลังมาปองมงสวนไปคืนเสกหยอดครับปองยังทันครับ ลูกออกครับ
ห้องเตอร์ นักกีฬาพร้อมแต้ม7-11
7-11ครับเสกสรรเสิร์ฟ ปองยิงยาวขวาโอ้โหเสกสรรแปรไม่ข้ามครับ ตอนนี้ดูเหมือนเสกสรรเริ่มเหนื่อยแล้วครับ พละกำลังเรียกว่าหมดไปเยอะแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม11-7
11-7ยังอยู่ครับ แชร์แล้วครับแอสสวัสดีไม่ได้หลายใจ แต่เลือกใครไม่เป็นครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม7-11
7-11เสกสรรเสิร์ฟ ปองแปรข้ามไปเสกมงยาวปองยาวคืน ปองไปไหน
ออก
ลูกออกครับ สนามอยู่เครือสหพัฒน์นะครับ จังหวัดชลบุรีครับ โอ้ลูกนี้เจ้าเพชรมงพลาดไปเยอะครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม9-11
โทษพี่โทษ 9-11เสกเสิร์ฟ เข้ากลางครับเพชรยอด เสกยาวมาปองยาวไป เสกยาวอีกทีปองยอด เสกยอดคืนครับปองยอดคืน ยังอยู่ครับยังอยู่ เสกยอดอีกทีเพชรยาวยังอยู่ปองทันไหมโอ้โหสุดจริงครับปองลูกนี้ครับ อยากเหลือครับ คนหนึ่งถลำอีกคนหนึ่งยังมาลองไว้ทันครับ สวัสดีคุณเพย์บอยครับผม สนามอยู่เครือสหพัฒน์ชลบุรีนะครับ
นักกีฬาพร้อมแต้ม11-9
11-9ปองยอดครับเสกยาวมา ปองยาวคืน ปองเริ่มเล่นทางแล้วครับเพชรยอด ยังทันครับเสกยอดครับเพชรยังทันจะเหลือแล้วครับ ใส่กระสุนให้เสกสรรแบบนี้ก็ยิงดีครับ สวัสดีคุณเทิดเกียรติครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 20,000 ครับแต่ว่าขานอกเรียกว่าเดือดจริงๆครับ น่าจะมีร่วม 4-5 หมื่นครับ ข้างสนามนี้เรียกว่าสั่งน้ำกันแทบทุกคนครับ ตอนนี้เสกสรรเหมือน เริ่มพักเอากำลังก่อนแล้วครับ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังๆเริ่มไปไม่ค่อยเต็มเท้าแล้วครับ ต้องพักให้กำลังฟื้นครับ สวัสดีคุณนุลเบิลครับ9-11เสกสรรทับทองเสิร์ฟยอดมาครับเพชรแปรหลังเสกแปรมาคืนครับ ยังอยู่ครับเสกยอดเพชรยังทัน ยอดอีกทีเพชรยังทัน ไปหลังครับเพชรสวนมาเสกยอด บองยังทันอยู่ครับ โอ้โหเสกบอกบองออกข้างไปไกลเลยครับ หมีขาวหิวน้ำอีกแล้วหมีขาวหิวน้ำตลอดเลยครับทั้งคืนเลยครับ
นักกีฬาพร้อม9 11 9
11-9เสกยอดครับ ลูกนี้เสกสรรตัดสินใจหยอดคืนได้ดีครับ <laughs> ตอนนี้เจ้าเพชรเริ่มบ่นเจ้าปองแล้วครับ <laughs> เจ้าเพชรบอกให้เสิร์ฟยาวครับแต่ว่าเจ้าปองเสิร์ฟหยอดครับเจ้าปองบอก FC บอกให้เสิร์ฟหยอดครับ เสกสรรยาวมาปองโอ้ยโมงหลุดไปเลยครับ
นะครับตอนนี้ก็ตัวเลขที่
เริ่มเครียดแล้วครับรูปเกมตอนนี้ครับ10-11ครับ
เหลือแต้มเดียวจะทันนะครับ
เจ้าเพชรบอกว่าถ้าเชื่อ FC ทำไมไม่เตะกับ FC ครับจะมาเตะกับผมทำไมครับ
ใครที่ใครใครก็ว่าไปครับตอนนี้
เริ่มด่ากันแล้วครับ เอา10-11ครับสูสีกันแล้วครับ เสกเสิร์ฟหยอดปอง เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ย ยังทันครับ เจ้าปองยังไวอยู่ครับ ดูครับเจ้าเพชรนี่เครียดมากครับ
สูสีมากเลยนะตอนนี้
ถ้าเชื่อ FC ทำไมไม่เตะกับ FC ครับเจ้าเพชรบอกครับ <laughs> เจ้าเพชรบอกถ้าเสิร์ฟหยอดลูกนี้เดินหนีออกนอกสนามแน่นอนครับ <laughs> โอ้ เจ้าเพชรในกลางปีกแล้วครับตอนนี้ครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ12-10 เจ้าเพชรบอกให้เสิร์ฟยาวๆไว้ครับอย่าไปหยอดครับ12-10เสกยาวมา โอ้เกมครับ โอ้
แต้มที่13-6นะครับ
สรุปผลการแข่งขันครับฝั่งทางด้านเจ้าปองและก็เจ้าเพชรครับเอาชนะเสกสรรทับทองไปได้ด้วยสกอร์13-10ครับ อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ
เชียร์สาพัฒน์นะครับ
เอาละครับบอลน้อยลงมาแล้วครับ
น้อยบ้านบะขาม